ကဲကဲနာလာရေနာလာရေဒဘူတော့ဝဲတမူကိုပလကွာယတာစောတိဖာခေါဒီကိုကခခိုင်နေဒီလေယိုကောမနာခေါတချီတနာရီတချီနွေပနီလီနော်လမနာတချီလီနာနော်ဖေမနာတချီနေတဲ့အဝဲယိုလေအိုလမဲချောအမေလေအေကေတိဆက်မဲဆောဖိုလဝဒကလိုသောကလိုသေးနော်ဖဲပူကွီမကဖိုလဝဒကဒေါ်လီနာနော်ဖိုလဝဒကဒေါ်လီအဝဲကွေလဝဒဖဲပူကွီတချီယေပနီနော်ခေါမြောကဘဝဒဖဲအာတချီတနာရီခခနော်လေအာပူကွီဖဲမကနော်အဝဲကွေလဝဒကြကြဤတေဝဒ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทหารเมียนมาระดมยิงอาวุธหนักหลายนัดถล่มเป้าหมายตกป่าเขาพื้นที่เมียวดีประเทศเมียนมาเสียงดังสนั่นตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนาะกุยเราได้จุดเพนี่หรอเทวดาเพมเกิดตาเสกตออันนาริตชีเยชีเยบนี่ละมุนาคอเนาะแพ้ผู้คุยเด้เนี่ยเทวดาปยอตุที่พานี่ข้าหัวเวดากลูผาดูตบลุที่ญาเนาะอักลูผาดูคลีนี่เด้อเลลอเตเวดาเลปกาปูเทวดาเลก็เจอกันรู้เนาะตาล่อนี่ดูติยาเวกบ้าเวดาเพรามตีกปกปาติติเนาะเทวดาเลคอพลูเลอตุเวข้าขอเวดากลูผาดูที่พานี่เนาะลอเตฟอเวดาตุเลแมสโฮเนาะอวิปุญานี่ลอเอาไว้นี่กวยขาเวดาตุเพนี่นี่ลอเนาะโคตาดอกบ้าขาดตากีไข่นี่เด้อเอาไว้อ่าปูเดตกะเล Facebook ปูเอาไว้เชิญนี่ Messenger จีเทวดาตราเอออันนาริตชีเบลนี่ดูกลูตอกดอลีเทเวเนาะตาลอตากเลฮอนี่ดูเอาไว้ติยาไว้ได้แต่บาจีบาเอ่ออาโคตาดอนี่เดไม่ตอเพลตอเลตอดูสอเลกญอกอตกปาลอเอ่ออาโคนี่เดโลลตาดอเอเกติสักแม่สอดพูดลอยได้แพ้ปูกุยอามันนี่เตอชิบเล่มันนี่ลุยชีข้าไข่นี่ลอเนาะดอเลนึงลอกว่าเลิกว่าละเฮคอมเมเวดาเอเกติศักแม่สอดนี่เอาเวดกาเทวดาได้ยินชัดเลยเนาะเทวโซลอตีลอเชตัวกะละลออุบลนี่เทวดาตอนอะไรเวดกาเทวดาตอนแรกนึกว่าฟ้าร้องฟังไปฟังมาระเบิดชัวร์เป็นห่วงคนที่บ้านติดฝั่งพม่าจางค่ะเนาะแต่ไงเนี่ยเทวดาเลยตัวคนเนี่ยตาชมมุสาเมลลอโซ่กันหน้าทีกันหน้าทีอาจจะไม่บาดาเฮเทวดาตาเวเนกลุผาโดคลีโซ่เนาะตาบายุตาเลปวาลาอุบูดอที่เชก็เชติดพาดุมาเอาเวกันนี่เอาเฮคอมเมเวเทวดาแม่เตาเสียงดังมากเนาะหรือแม่เตานี่โซ่ดูมาเทวดาเออไปให้คอมเมนต์ด้านนี้อุดบลือกันเนี่ยเอาเวทกันเทวดาแม่กลเกณฑ์ได้ยินชัดเจนมากค่ะเนาะเทวดาอีกกันเนี่ยเตาหรือแม่กลเกณฑ์นี่โซ่ลอตีกลากลานี่หรอ อืมวิบลอนี่เด้อ เอาเวรกเทวดาเลย อ่าเสียงดังคิดว่า ตกฝั่งเราดังใกล้มากเนาะเอาเวลานี่แหละคอมเมนต์ไว้เทวดาโลนี่ซอดูหลอดเตซอผัดดูญาเนาะชุมุตาแม่ตาหลอดเตหรืออยู่กอกว่าเทวเนาะซอผาบุญา อืมเอาคู่ตาดอนนี่เด้อเอาละเวลา ไอ้กันโอ้ยีเจ็บผู้ เนาะเทวดาบ้านป่าอ่าบ้านป่าห้วยแม่ป่ากับบ้านห้วยกะโหลกได้ยินถนัดชัดเจนมากมากเนาะอีกการนี่ตัวเตาเริ่มแม่ป่าเริ่มคุยกะโหลกนี่โซ่ฮูลอที่ลอเชดิซีก่อนนี่หรอแต่เวดาจิจานี่เออเอาไว้นี่เด้อไม่เวดาเนาะปว่าเลอะไรปากพลาทวดาตาที่อคอมยอนี่ดูตาซอตาเตนะคะเมตานกนี่เนาะดอยตีกว่าก็ดอสุโคตกะ เนาะเอาไว้เทวดาเมลอเนาะเมลอปยอตุนี่โอเวดาเล่เล่ข้าเตาเนาะข้าลอเวดาอ่ากลุ่มผ่านโดตะกยาคิชิมามาในสูเลเกกอตวปูนี่หรอ เอาไว้นี่ตุโคตกะเตยาเจจานี่อาโคตาดอนี่เดอาตานี่ละมันนาตะปยาลีเนาะยจาดอตุโคตกะคอยหรอเอาไว้เตยาขาขอตาเลเลเกกอจีหรออาโคนี่ยตยานบ้าบาเนาะเอาไว้หูท่อหูท่อนี่ละมึกขิมือนาขาลอตาเลปาดูปูปาสวปูยตสิญาบาเนาะอาตาโตปานี่တမေတတောပါလာရီပါ มุขิมือนาเนี่ยติญาณคาลอกลูบาโดนี่ตาบายุบาบออู้เลปาสาสมุติพาวอลอเนาะปากจี้เพลมุนาคอปาจี้ปาที่ดาบ้า อาโคตาดอนเนี่ยเวนี่มีเวตาโตเนาะปาสาสมุลุลุลอเนาะเอาเวมีเวดาตากซอเนาะตะคาเอ่อเลตาซอตาเตกดอกแพอปูกุยแพมเกอีเนาะปยอคาลอตานี่ลอ ปาพลาดติญามุนก็เทลอตาบลือ